สวัสดีครับ พบกับเรา iix_FranK Gaming ในแฟนๆ SlendyTubbies นะครับผม วันนี้มีเกมของมาใหม่นะครับ จากทาง s e a Work นะครับผม ชื่อเกม SlendyTubbies World นะครับผม หรือเป็นการที่ไม่ใช่เป็นตัวเดิมแล้วนะครับผม เป็นตัวเกมเปิดตัวใหม่เมื่อ เพิ่งมาไม่ช้านะครับผม ก็เกมนี้มีความเปลี่ยนเกมใหม่นะครับ แต่เราสงสัยจริงๆนะครับว่า Anniversary Edition เมื่อไหร่จะอัปเดตเนาะน่าจะตายแล้วครับผมเขาคงไม่น่าจะอัปเดตนะครับผม โอเคนะครับ แต่เป็นการเวอร์ชันที่เขาอัปเดตออกมาเป็น 1.2 นะครับผม ก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับผม โอเค เกมนี้นะครับ ใครที่ดาวน์โหลดอันนี้มาแล้ว อย่าลืมเข้าล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวระบบในเกมนี้มันมีระบบเข้าล็อกอินอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีกรุณาไปสมัครบัญชีก่อนทุกครั้งนะครับผม สมัคร c ี Work นะครับ บัญชีก็อยู่ในใต้ลิงก์ description เอาไว้นะครับผม อย่าลืมไปสมัครกันนะ แล้วก็ขอจำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลองจำรหัสด้วยตัวเองนะครับผมสำคัญนะ ถ้ามันจะขึ้นกำลังเชื่อมต่ออะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันยังไม่เชื่อมเสร็จนะครับ เข้าออกใหม่นะครับผม โอเค พี่อาจจะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากนะครับ แค่เป็นเกมตัวเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานนะครับผม และส่วนในมือถือก็ตอนนี้วางจำหน่ายแอปใน Google Play แล้วนะครับผม อย่าลืมไปโหลดกันนะสำหรับใครที่ใช้มือถืออยู่นะครับผม โอเค วันนี้พี่ในเกมนี้มันเป็นยังไงครับ ขอเกี่ยวกับ SlendyTubbies World นะครับผม ก็มีทั้ง Join as a Open World นะครับ คือเรียกว่าเอาง่ายๆ คือการเข้าจอยสู่เปิดโลกใหม่นะครับ คือเรียกว่า Multiplayer ก็ได้นะครับหรือจะเป็นการเล่นออนไลน์นะครับ เหมือนแบบว่า เหมือนเล่น Multiplayer ปกตินะครับผม เอาง่ายๆเอา Join at Open World ก่อนนะครับ ก็ Join at Open World ก็จะมีทั้งเซิร์ฟเวอร์ สหอาณาจักร สเปนโปรตุเกสแล้วก็โปแลนด์แล้วก็รัสเซียทั้งคู่อยู่นะครับแต่ซึ่งว่ามันบางผู้เล่นยังไม่มีใครเล่นนะครับผมงั้นก็ลองไป เล่นออนไลน์กันดีกว่าผู้เล่นส่วนออนไลน์นะครับจะมีได้แค่ Setbox เวชั่นซัตนะครับ คอนโลเตนนะครับ อันนี้จะเป็นการเก็บนะครับแต่ก็เข้าวัวซัวอยู่ดีน่าจะมีผู้เล่นเดียวนะครับเป็น map survival เป็น map โรงงานนะครับ เอาละพี่จะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับเนาะ แล้วก็สามารถ reset ได้นะครับว่าอันไหนที่ แต่ละห้องอ่ะมาต้องดูตรวจสอบก่อนนะครับผมลองเข้าของ พื้นที่ลาล่าก่อนแล้วกันนะ โอ้โหบูชามากเลย กดตัว Q นะครับเป็นการ ต่อยโจมตีได้นะครับผม แต่มันมีข้อเสียคือหมุนช้ามากเลยนะครับ หมุนเร็วไม่ได้หรอเอาจริงๆหมุนเร็วไม่ได้ เกมดีปรับตั้งค่าก็ไปอยู่นะครับ มันดู ภาค 2D มากกว่า กดตัว F เปิดไฟฉายเปิดปิดนะครับ เพิ่งจะโอ้ เอา ใกล้ไม่ได้ เฮ้ย เอาจริงดิ แค่อยู่ห่างแป๊บเดียวก็โดนตุ๋ยแล้วครับพี่ เฮ้ยด่านนี้มืดมากเลย นี่ใครเอ่ย คนสร้างเกม คนสร้างเกม คนสร้างเกมดิ ใช่ไหม ใช่ปะ เจ้าของผู้สร้างเกม ใช่ใช่ใช่ ก็ มีผู้สร้างเกมเข้ามานะครับ น่าจะเป็นคนแทนสร้างเกมนะครับผม ก็ พี่ก็ไม่รู้ สามารถพิมพ์แชทได้นะครับผมแต่ไม่ขอพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวคนสร้างเกมเขาจะเห็นว่าเอานะครับว่าเป็นพิมพ์ภาษาไทย เขาต้องการ ภาษาอังกฤษก็สำคัญอยู่มองก็ไม่เห็นเลยแมปก็กว้างเกินโอ้ยมองไม่เห็นน่ะ มืดมากอ่ะ มันมืดมากด้วย มันน่าจะหลงทางแล้วอย่างเงี้ย ออกเถอะ <laughs> มืดเกิน อันนี้ เซิร์ฟไหนนะเนี่ย เรามา เทเลทับปี้แลนด์ ดูสร้างเกมก็สวยขึ้นนะ แต่มันดูมันมืดเกินไป รู้สึกว่าเกมนี้มันดูยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มันเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อไม่นานนะครับ แต่ก็ต้องคอยเล่นต่อไปนะครับ แต่เกมนี้ไม่มีการสร้างพื้นที่ส่วนตัวนะครับผม คือต้องเล่นออนไลน์อย่างเดียว อันนี้เป็นข้อดีของมัน ข้อดีคือ ไม่ก็ข้อเสียก็ได้ ข้อเสียก็ได้นะครับคือ เกมนี้ ไม่มีการสร้างตัวส่วนตัวของแต่ละแมปนะครับผม คือต้องเล่นออนไลน์อย่างเดียว เล่นออนไลน์ ตลอดนะครับ เนาะ เพราะว่าเป็นเกมของตัวเปิดใหม่เมื่อไม่นานนะครับ เป็น SlendyTubbies World นะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ในแชท เจ้าของสร้างเกมน่าจะ3 ปี ก็เรื่องปกติของผู้สร้างเกมนะครับ แล้วซึ่งคุณสามารถดูเช็ค online player ได้ว่าจำนวนที่มีผู้เล่นในขณะนี้ ตอนนี้กำลังอยู่ในเท่าไหร่แล้วประมาณ 53 กว่านะครับผม ส่วน custom ก็ มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม แต่ยกเว้นสร้างห้องได้อย่างเดียวนะครับผม ก็เป็นการ มันจะเป็นห้อง สร้างส่วนตัวนะครับผม มีทั้งแบบ บินแลนด์ ด่านอะไรสักอย่างนะครับ มันจะมีด่านแต่ละห้องไม่ค่อยเยอะ นะครับ มีด่านอันนี้ ด่านโรงเรียนนะครับ ภาค 2D แล้วก็ด่านนักวิทยาศาสตร์นะครับผม พื้นที่ของโนโนนะครับ แล้วก็ถ้ำนะครับ ทะเลสาบ เอางี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะ เลือกด่านอะไรสำคัญ นี่เนาะ โอ้โห ลืมตั้งตอนเช้าแป๊บนึง เกมนี้นะครับ ไม่มีสร้างบรรยากาศตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางคืนได้นะครับ ไม่มีการสลับนะครับผม ก็ เล่นไปปกติแหละ ถ้าหากอยากเล่นกับเพื่อน สร้างตามสบายนะครับ ไม่มีสร้างตอนเช้านะครับผม มันก็ดูแย่นิดหนึ่งหน่อยนะครับ ก็อยู่ในความสามารถความอดทน เสียงก็จะหลอดอยู่บ้างนะครับ ไม่มีการปรับเสียงกำหนดเอง มันก็ดูน่ากลัวอยู่แต่ละครั้งนะครับ แต่ละคัสตาร์ดก็ต้องเก็บเหมือนเดิม ส่วน sandbox นะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดดูทดสอบให้นะครับผม บอกอย่างหนึ่งนะครับ คือกดเลขหนึ่ง โอ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ เอ้ย <laughs> ไม่รู้ โอ้ย เร็วมาก ต่อยได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ต่อยไม่ได้ ตัวนี้ต่อยไม่ได้ <laughs> ยกเว้นต่อยตัวเฉพาะที่ไม่มีแขน ก็รู้อยู่นะ มันก็ว่าไปว่ามันจะตอนเวลาอยู่ห่างๆเกินมันจะเห็นนะครับ เอางี้พี่ต้องบอกใหม่นะครับมีการท่าทางนะครับ กดหนึ่ง กดหนึ่งนะครับ เป็นการเต้น กด2อารมณ์เสีย กด3อารมณ์ชื่นใจ กด4เศร้า เครียดครับพี่น้อง กด5หัวเราะ กด7เยี่ยม ยอดเยี่ยม กดเลข 7ปฏิเสธ
No, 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 no.
กด8ไม่ได้ กดเลข9กังวล เลข0ไม่มีนะครับ มีการก็ได้ประมาณแค่9ปุ่มนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองไปดูสร้าง sandbox กันดีกว่า โอเคนะครับ เรามาอยู่ในโหมด sandbox นะครับผม กด Tab นะครับ จะเป็นการกด Tab เปิดปิดไม่ได้นะครับ เป็นการกด Tab ครั้งเดียวนะครับ ก็กดกากบาทครั้งเดียวนะครับผม สามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับ เหมือนเดิมโอโจ เสียงนี้มันก็จะมีอยู่แค่ไม่มากนะครับ เปลี่ยนเสียงก่อนนะครับ มันดูบรรยากาศไม่ไหวนะครับ ส่วนตัวละครที่เล่นเป็นไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับผม มีแค่เนี้ย ตัวฆาตกรรมนะครับ ไม่มีอะไร ตัวปกติของไม่ค่อยทำลายนะครับ ลองเพิ่ม โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเตะไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ทิ้งครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดี ลองเอา อ๋อตัวนี้สามารถ ต่อยเฉพาะตัวแขนได้นะครับ ตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้ต่อย ตัวนี้ต่อยได้ครับ โอเคนะครับเป็นการทดสอบของ เซตบ็อกนะครับผม สามารถเล่นได้ด้วยตัวเองนะครับผม ต่อไปสำหรับสำรวจบรรยากาศ map นะครับก็เราขอจะเป็นแค่ set block ก็พอนะครับผม โอ้โห นี่มันดูสยองขวัญชัดๆเลย โหนี่สยองขวัญกว่าอีก โหไม่ตลกแล้วอย่างเงี้ย เสียงบรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะครับผม ในตัวละครทุกตัวมันจะต้องมี jump scare มาหลอกหลอนกับคุณได้ทุกเมื่อนะครับผม เฉพาะต้องอยู่ ห่างๆเพียงเท่านั้นนะครับผม ต่อไปเป็นถ้ำนะครับผม ก็ ข้างนอกก็น่าจะเป็นทางออกตอนเวลาเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในถ้ำ ดูเหมือนบรรยากาศมันก็เปลี่ยนนะ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ แต่มันสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละคือมืดเกินไปนะครับ ทุกคนรู้อะไรไหม นำสร้างมาจากภาค 2D นะครับผมเป็นเรื่องปกติ ก็ไม่แปลกนะ โอเคนะครับเป็นการสำรวจในการแต่ละแมปก็ขอไม่สำรวจเยอะแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อบางคนไม่กล้าเล่นก็อีก <laughs> โอเคหวังว่าน่าจะชอบคลิปนี้ถ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เราต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย